ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ เก้าอันดับพระสมเด็จพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมที่มีราคาเช่าหาเพียงหลักพันแต่มีพุทธคุณถึงหลักล้าน ในวงการพระเครื่องพระบูชายอมรับกันเป็นเอกฉันท์ว่า พระสมเด็จวัดระฆังที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างไว้คือที่สุดของความสุดยอดที่ทุกคนมุ่งมา่ปรารถนาจะได้ครอบครอง แต่ก็มีพระสมเด็จที่สร้างในยุคหลังที่สมเด็จโตท่านสร้างไว้อีกหลายรุ่น ที่สุดยอดพระเกจิอาจารย์ได้สร้างไว้ด้วยลักษณะและมวลสารที่นำมาสร้างและนำมาผสม ล้วนมาจากตำราที่สมเด็จท่านได้ทำไว้ โดยท่านที่บูชาไปต่างก็มีประสบการณ์กันทั้งสิ้น และมีอายุการสร้างหลายสิบปีแล้ว แต่มีราคาเช่าหาที่ไม่แพงมากแต่ในเรื่องพุทธคุณไม่ได้แตกต่างจากพระสมเด็จที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตได้สร้างไว้ เรียกได้ว่าพระหลักพันแต่พุทธคุณหลักล้านก็ว่าได้ และนี่ก็คือเก้าอันดับพระสมเด็จพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมที่นักนิยมสะสมพระสมเด็จต่างเสาะแสวงหาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในชุดที่สิบสี่ อันดับที่เก้า พระสมเด็จหลังยันตรีนิสิงเหหลวงพ่อบุญเทียมวัดราชหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อบุญเทียมวัดราชหลุมแก้วท่านเป็นหนึ่งในครูบาอาจารย์ของท่านอาจารย์หมออภิชาติชินโชติ ท่านมีความเชี่ยวชาญในยันตรีนิสิงเหเป็นอย่างมากและใช้ยัน เป็นยันสำคัญประจำตัวของท่าน วัตถุมงคลของท่านแทบทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีประทับด้วยยันตรีนิสิงเหทั้งสิ้น หลวงพ่อเป็นพระที่มีจริยวัตรน่าเลื่อมใสและท่านก็เป็นพระที่สมถะไม่หยิบจับเงินทอง มีวิชาอาคมมากท่านเป็นพระที่เจ็บตัวในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ ถนนหนทางมาวัดลำบากมากแต่ก็มีผู้คนพยายามเข้ามาพบท่านให้ท่านช่วยเหลือในทุกๆวัน ทั้งที่ในสมัยนั้นความเจริญบริเวณนั้นยังเข้าไม่ถึง พระสมเด็จหลวงพ่อบุญเทียมวัดราชหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีหลังยันตีนิสิงเห สมเด็จรุ่นนี้ท่านสร้างเองและปลุกเสกหลายครั้งจัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบเอ็ด โดยใช้ผงยันตรีนิสิงเหที่ท่านเขียนผสมกับผงพุทธคุณต่างๆและเนื้อกล้วยหอม ให้ลูกศิษย์วัดเด็กๆรวมทั้งพระช่วยกันกดพิมพ์ทีละองค์แล้วหลวงพ่อก็ปลุกเสก พุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาด ป้องกันจากภูตผีปีศาจสิ่งชั่วร้ายมีคนได้รับประสบการณ์โดยตรงหลายครั้ง ส่วนราคาเช่าหา ของพระสมเด็จหลังยันตรีนิสิงเหหลวงพ่อบุญเทียมวัดราชหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่แปด พระสมเด็จธรรมรังษี วัดท่าวนธรรมรังสีจังหวัดสิงห์บุรีพระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระสมเด็จหลังยันไตรสรณคมพระอาจารย์ธรรมโชติวัดท่าวนธรรมรังสีหรือวัดท่าวนอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามปลูกเสกให้เป็นอย่างดี เป็นเนื้อผงน้ำมันด้านหลังเป็นยัน วรรคแรกของบทไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิ ลงแบบยอดเจดีย์จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนื่องในโอกาสฉลองพระอุโบสถวัดท่าวนธรรมรังสี สมัยนั้นมีเกจิร่วมปลูกเสกเป็นเกจิชุดเดียวกันกับพระเกจิที่ปลูกเสกพระเครื่องวัดพระปราง ที่มีราคาไปไกลและเริ่มจะหายากแล้วในปัจจุบัน รายนามพระคณาจารย์ที่ร่วมปลูกเสกอาทิ หลวงพ่อทองวัดพระปรางหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามหลวงพ่อเจย วัดห้วยเจริญสุข หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มเป็นต้น พระเป็นพระเนื้อผงออกแก่น้ำมัน ด้านหลังเป็นยันพระไตรสรณคม วัตถุมงคลของวัดท่าวนธรรมรังสีจังหวัดสิงห์บุรีรุ่นนี้จัดสร้างมีทั้งที่เป็นเหรียญพระผงรูปเหมือนพระอาจารย์ธรรมโชติและพระสมเด็จ เป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกลวยปลูกเสกให้นอกวัดที่น่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จธรรมรังสีวัดท่าวนธรรมรังสีจังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่เจ็ด พระสมเด็จหลังเสือ ครบ แปดสิบหก ปี หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ จังหวัดสมุทรสาคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก หลวงพ่อทองอยู่อดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่หนองพระองค์ จังหวัดสมุทรสาคร โดยวัตถุมงคลที่สร้างในสมัยที่หลวงพ่อทองอยู่ยังมีชีวิตอยู่นั้น เมื่อเทียบกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง องค์อื่นๆที่ร่วมสมัยเดียวกัน เช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้ง หลวงพ่อพิงวัดโบสถ์โกงธนูเป็นต้น ถือว่าน้อยเอามากๆ และมีเพียงไม่กี่แบบ เช่นเหรียญรุ่นแรกที่สร้างในปี สองพันห้าร้อยเก้า จากนั้นก็มีเหรียญรุ่นต่างๆ อีกเพียงไม่กี่รุ่น เช่นพระกิ่งชัยวัฒน์ สุตาธิการี พระกิ่งตั๊กแตน เนื่องจากท่านเป็นศิษย์สายวัดสุทัศน์ เคยอยู่ที่วัดสุทัศน์มาก่อน พระกิ่งของท่านจึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ใช้แทนพระกิ่งวัดสุทัศน์ได้เลย นอกนั้นก็เป็นพวกพระปิดตา ล็อกเก็ต ภาพถ่าย ท้าวเวสสุวรรณ ขนาดบูชาเป็นต้น พระสมเด็จหลังเสือหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ จังหวัดสมุทรสาคร จัดสร้างเป็นที่ระลึกอายุครบ แปดสิบหก ปีของท่าน พระสมเด็จเนื้อผงของท่านสร้างจากผงวิเศษที่ท่านเก็บสะสมและทำไว้ด้วยตัวของท่านเอง ท่านมีความสามารถลบผงพิเศษทั้งห้าประการ คือผงปัทมัง ผงอิทธิเจ ผงมหาราช ผงพุทธคุณ และผงตินิสิงเห ตามตำรับเดียวกับสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี โดยผสมน้ำมันจันหอมลงไปในเนื้อพระดังกล่าวด้วย ทำให้พระสมเด็จของท่านนั้นมีพุทธคุณโดดเด่น ไม่แพ้พระสมเด็จของเกจิอาจารย์ท่านอื่นเลย ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จหลังเสือครบรอบ แปดสิบหก ปีหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ จังหวัดสมุทรสาครปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หก พระสมเด็จไตรมาส วัดพลับพลาชัย จังหวัดเพชรบุรี พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระสมเด็จไตรมาส วัดพลับพลาชัย จังหวัดเพชรบุรี ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้ เป็นรุ่นที่จัดสร้างโดยพระครูอาทรวชิรธรรม หรือหลวงพ่อเชื่อม อดีตเจ้าอาวาสวัดพลับพลาชัยในสมัยนั้น โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีปลุกเสกให้หนึ่งไตรมาสตลอดพรรษาของปีนั้น และหลังจากนั้นทางวัดพระพลาชัยได้จัดพิธีพุทธาภิเษกขึ้นที่วัดอีกครั้ง โดยได้มีการนิมนต์หลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อเจริญวัดทองนพคุณ และพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในจังหวัดเพชรบุรีในสมัยนั้นมาร่วมพิธี ในพิธียังมีการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ ทั้งพิมพ์รูปไข่และพิมพ์รูปอาร์มที่ได้รับความนิยมมากและมีประสบการณ์อีกด้วย เป็นพระสมเด็จอีกรุ่นหนึ่งที่หลวงพ่อแดงแห่งวัดเขาบันไดอิฐ ท่านตั้งใจปลุกเสกให้เต็มที่ และมีพุทธคุณสูงมาก ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จไตรมาส วัดพลับพลาชัยจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ห้า พระสมเด็จพิมพ์ซุ้มพญานาค วัดชิโนรสาราม กรุงเทพมหานคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง วัดชิโนรสารามวรวิหาร หรือวัดชิโนรส ตั้งอยู่ริมคลองมอนติดกับถนนอิสรภาพ ตรงข้ามกรมอู่ทหารเรือฝั่งธนบุรี สมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาปรมานุชิตชิโนรส เมื่อครั้งท่านดำรงพระ อิสริยศเป็นกรมหมื่นนุชิตชิโนรส ทรงสร้างขึ้นเมื่อราวปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สาม จึงเป็นวัดที่มีความสำคัญ และต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นพระอารามหลวงในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง วัดชิโนรสมีพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลอยู่หลายวาระ และในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นี้ ซึ่งมีวันเสาร์ห้าด้วย โดยการจัดสร้างมีวัตถุประสงค์ เพื่อหาเงินมาบูรณะถาวรวัตถุภายในวัด ได้มีการสร้างพระบูชาพระเครื่องอยู่หลายพิมพ์ เช่น พระผงหลายสิบพิมพ์ เหรียญ พระกิ่ง รูปหล่อเป็นต้น ซึ่งหัวแรงใหญ่ในการจัดสร้างพระเครื่องต่างๆนี้ เท่าที่ทราบมีอยู่ด้วยกันสามท่านคือ หนึ่ง พระมหาประดับแน่นหนา ซึ่งเป็นชาวสันบุรีจังหวัดชัยนาท มีความนับถือหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามเป็นอย่างยิ่ง จึงได้นิมนต์หลวงพ่อกลวยมาร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลเป็นกรณีพิเศษอีกด้วย สอง พระประดับมานพเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดโพทรายทอง จึงได้นิมนต์หลวงปู่สุขวัดโพทรายทองมาร่วมปลุกเสกด้วย และสามพระอาจารย์แก้วมณีงาม เนื่องจากวัดชิโนรสเป็นพระอารามหลวงดังนั้นการจัดพิธีพุทธาภิเษกแต่ละครั้ง จึงต้องทำกันเป็นอย่างดีและในงานนี้มีพระเกจิชื่อดังจากทั่วประเทศในยุคนั้นมาร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกมากมาย ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จพิมพ์ซุ้มพญานาค วัดชิโนรสารามกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สี่ พระสมเด็จพิมพ์ฐานจุดวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก พระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาส เหตุสร้างขึ้นก็เนื่องจากทางวัดได้เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ พระสมุอัมพลวัดปราสาทบุญญาวาส จึงได้จัดสร้างพระเครื่องวัดปราสาทขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก เพื่อซ่อมแซมและบำรุงเสนาศาสนาภายในวัด เพื่อบรรจุเจดีย์ในวัดปราสาทรวมทั้งเพื่อแจกจ่ายพระเครื่องวัดปราสาทให้แก่บรรดาญาติโยมศิษยานุศิษย์และผู้ที่มาร่วมทำบุญที่วัดปราสาท ให้นำไปบูชาติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคล พระชุดวัดปราสาท บุญญาวาสสามเสนกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยหก นี้ มวลสารผสมผง สมเด็จวัดระฆังและสมเด็จบางขุนพรหม จัดสร้างโดยพระสมุอัมพล อดีตเจ้าอาวาสวัดปราสาทในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ถึง สองพันห้าร้อยเก้า โดยท่านพยายามเสาะหาผงวิเศษจากหลายๆพระอาจารย์รวมทั้งชิ้นส่วนของพระเครื่องแตกหักเก่าๆทั้งพระกุและพระเกจิอาจารย์นับไม่ถ้วน โดยเฉพาะชิ้นส่วนแตกหักของสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ที่ทางวัดเปิดกรุเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย มีจำนวนหลายลังเลยทีเดียว ว่ากันว่าพระผงวัดปราสาทมีชิ้นส่วนแตกหักของพระสมเด็จบางขุนพรหม มีผสมอยู่มากกว่าพระสมเด็จบางขุนพรหมปีศูนย์เก้าเสียอีก พระเกจิที่มาร่วมพิธีในวัดปราสาทในสมัยนั้นนั้น มีมากถึงสองร้อยกว่ารูปจนนั่งภายในพระอุโบสถไม่หมดต้องให้นั่งข้างนอกพระอุโบสถแล้วโยงสายสิญจน์ออกมา พิธีปลุกเสกในครั้งนั้นจัดว่าเป็นพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่ยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนับแต่พิธีปลุกเสกพระเครื่องฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษเป็นต้นมา ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จพิมพ์ฐานจุดวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยหก นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สาม พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ หลังทอธงหลวงพ่อบุญธรรม วัดปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก พระปฐมเจติยาธรหรือหลวงพ่อบุญธรรม ธรรมาราโม อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปฐมเจดีย์ หลวงพ่อบุญธรรมท่านสร้างพระเครื่อง ตามตำรับพิธีในสมัยโบราณ ผสมมวลสารเองกดพิมพ์เองปลุกเสกเองในกุฏิที่พักของท่าน โดยท่านจะเริ่มตั้งแต่การทำผงวิเศษด้วยการเขียนอักขระยันคาถา ลงบนแผ่นกระดานชนวนด้วยดินสอพอง กำหนดจิตเขียนทีละตัวจนครบสูตรของท่านแล้วลบออกเก็บผงเลขยันไว้ทำผงวิเศษตามต้องการ ในตัวยันที่เขียนนั้นจะต้องมียันสำคัญของอาจารย์ท่านอาทิยันเกราะเพชรที่ท่านได้ร่ำเรียนถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา เลขยันของท่านเจ้าคุณวโรดมพระอุปัชฌาย์ของท่าน เมื่อเข้ากันดีแล้วก็ได้เลิก ลงมือกดแม่พิมพ์เป็นองค์พระ ตามพุทธลักษณะต่างๆเช่นพิมพ์พระสมเด็จปางสมาธิฐานสามชั้นมีขนาดเล็กกลางใหญ่พระพุทธกวัก พิมพ์นางพญาพิมพ์พระพุทธโสธรรูปสามเหลี่ยมเป็นต้น โดยด้านหลังจะกดด้วยตัวอักษรทอธง จมลงในเนื้อแทนคำว่าหลวงพ่อบุญธรรม ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังทอธง หลวงพ่อบุญธรรมวัดปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยหก นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สอง พระสมเด็จพิมพ์เทวดาหลวงปู่นาควัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระหลวงปู่นาควัดระฆังโฆสิตารามเฉพาะประเภทพระเนื้อผง นั้นท่านจะเน้นถึงความสำคัญเกี่ยวกับผงวิเศษที่นำมาบดผสมในการสร้างทุกครั้ง ใช้ผงถูกต้องตามสูตรที่สมเด็จพุทธาจารย์โตสร้างไว้ โดยเรียนมาจากสมเด็จพุทธโฆษาจารย์เจริญ หลวงปู่ได้สร้างวัตถุมงคลทั้งสมเด็จพระเนื้อผงและเหรียญไว้เป็นจำนวนมากเท่าที่ทราบไม่ต่ำกว่าห้าสิบพิมพ์ขึ้นไป ทางวัดจัดสร้างบ้างลูกศิษย์สร้างบ้างและวัดอื่นสร้างบ้างและนำมาให้ท่านปลุกเสกให้บ้าง พระยุคแรกประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จนถึงปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลังจากพิมพ์พระเสร็จหลวงปู่นาคท่านจะให้ลูกศิษย์นำพระเครื่องทั้งหมดไปไว้ในพระอุโบสถ หลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จแล้วท่านจะปิดประตูโบสถ์อยู่เพียงลำพังท่านเดียวและทำการปลุกเสกพระจนถึงเที่ยงคืนจึงกลับกุฏิจำวัด รุ่งขึ้นจึงนำพระเครื่องทั้งหมดมาไว้ที่วิหารสมเด็จโตทำการปลุกเสกตอนกลางคืนอีกวาระหนึ่ง จากนั้นก็นำมาปลุกเสกในกุฏิของท่านอีกครั้งเป็นอันเสร็จพิธี ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จพิมพ์เทวดาหลวงปู่นาค วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หนึ่ง พระสมเด็จพิมพ์ข้างยันพิธีอินโดจีนวัดสุทัศน์ หลวงพ่อสุพจน์ พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์ท่านเป็นพระลูกวัดของวัดสุทัศน์ในยุคของ สมเด็จพระสังฆราชแพรพระครูละมุน อีกทั้งท่านยังสนิทสนมกันกับหลวงปู่นาควัดระฆังท่านได้รับชิ้นส่วนแตกหักของพระสมเด็จวัดระฆังโดยตรงจากหลวงปู่นาคอีกด้วย ท่านเก็บสะสมพระแตกหักต่างๆที่คนเอามาทิ้งไว้ที่วัด นำมาบดละเอียดเป็นมวลสารในการสร้างพระขึ้นมาเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยแจกให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านบางส่วนก็ได้หลงเหลืออยู่ที่วัดสุทัศน์ หลวงพ่อสุพจน์ท่านเป็นพระเกจิที่สันโดษมากทำให้คนรู้จักกันน้อยหนังสือบางเล่มลงว่าพระผงของหลวงพ่อสุพจน์ เป็นเนื้อผงของสมเด็จวัดระฆังล้วน ในสมัยก่อนพระชำรุดแตกหักคนจะนำไปถวายไว้ที่วัด หลักการเดียวกันกับพิธีการสร้างพระของพระครูระมุน สันนิษฐานว่าหลวงพ่อสุพจน์เองก็คงมีวิชาไม่น้อย เพราะได้อยู่ที่วัดสุทัศน์ได้ร่วมพิธีการสร้างพระกริ่งต่างๆมากมายพระของท่านน่าจะได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกพระกิ่งรุ่นต่างๆ ของทางสายวัดสุทัศน์อีกด้วย พิธีปลุกเสกพระพุทธชินราชรุ่นอินโดจีนในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้า ซึ่งตอนนั้นพระครูสุพจน์วัดสุทัศน์ก็ได้นำเอาพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆของท่านเข้าร่วมในพิธีปลุกเสกนี้ด้วย ซึ่งเป็นพิธีใหญ่มากในสมัยนั้น ส่วนราคาเช่าหาของพระสมเด็จพิมพ์ข้างยันพิธีอินโดจีนวัดสุทัศน์ ของหลวงพ่อสุพจน์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ ครับ และนั่นก็คือเก้าอันดับพระสมเด็จพระเกจิอาจารย์ยอดนิยม ที่นักนิยมสะสมพระสมเด็จต่างเสาะแสวงหา จากอดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่ สิบสี่ และพบกันใหม่ในชุดที่ สิบห้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ